ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เรื่องเล่าเช้านี้ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูมาดูรถมาซ่อมรถ วันนี้ไม่ได้ให้ความรู้อะไรนะครับ จะพามาซ่อมรถเฉยๆรถรถมีปัญหาเครื่องสะดุดเครื่องสะอึกมาหลายวันแล้ว ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เดี๋ยวดูดินะ ตอนขี่เครื่องรอบรอบเครื่องเบาๆยังสะดุดกึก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 เลย เวลาจอดไฟแดงอย่างเงี้ยเครื่องกระตุกเหมือนจะดับเลย ที่ผมไปหาข้อมูลในเว็บมานะก็บอกว่า หนึ่งคือหัวเทียนแล้ว แล้วก็ สองคือระบบน้ำมัน เรื่องของเรื่องของไฟเนาะไฟก็จะ มีสามองค์ประกอบหลักๆที่จะสามารถให้เกิดประกายไฟได้นะรถเหมือนกันรถก็ก็จะมีสามปัจจัยหลักก็คือหนึ่งไฟสอง เชื้อเพลิงสามออกซิเจนเนาะออกซิเจนก็คือระบบอากาศเข้าไป ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวใดตัวหนึ่งมันไม่สมบูรณ์ มันก็จะ เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรไม่ smooth ไม่สมดุลของเครื่องจักรเลยผมก็ไม่ใช่ช่างยนต์เนาะผมก็ แค่ศึกษาคร่าวๆมาแล้วก็จะมาลองทำดูมาลองเล่นดู <laughs> เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเขาบอกเดี๋ยวลองดูก่อนลองเสียน้อยก่อนถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน <laughs> เนี่ยเช็คหัวเทียนหัวเทียนผมเปลี่ยนไปแล้วนะหัวเทียนผมเปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่หาย แล้วผมก็จะลองมาเช็คระบบอากาศดู ระบบอากาศก็คือพวกกรองอากาศแล้วก็ กรองอากาศก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าผมเพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไปเปลี่ยนกรองอากาศ กลับมาก็พักหนึ่งก็สะดุด เราก็ต้องลองไล่อาการดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไรอันดับแรกเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะลอง ตัวชดเชยรอบนะ น่าจะเป็นตัวชดเชยรอบตัวชดเชยรอบก็มีมีปีผลนะรอบต่ำมันก็จะมีตัวหนึ่งเป็นที่เป็นเป็นเหมือนมอเตอร์เหมือนมอเตอร์ชดเชยรอบให้มันให้รอบมันนิ่งให้มันไม่ต่ำกว่าแปดร้อยรอบประมาณนี้รถปกติอยู่ที่แปดร้อยถึงหนึ่งพันรอบ เดี๋ยว ก็จะ ลอง ลองลองคีนปีกผีเสื้อดูแล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน ระบบอากาศก็จะมีอากาศเข้ากับอากาศออกมีอยู่สองอย่าง อากาศเข้าก็จะมีนั่นแหละครับปีกผีเสื้อ แล้วก็กรอง แล้วก็ Air โฟร์ Air โฟร์ ก็มีผลนะ แต่เวลา เวลาขี่นี่ปกติเลยนะเวลาขี่ปกติเลย แต่เวลาหยุดเนี่ยเวลาหยุดก็จะสะดุดหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวลงมือกันเลยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อน เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟัง เนี่ยอาการเหมือน เหมือนอากาศเข้าเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะลองถอดสายอากาศเข้าดู อันนี้ผมปิดรูอากาศไว้จะมีรูอากาศตัวนี้อีกรูหนึ่ง ดับไปเลยครับ นี่คืออากาศเข้าเยอะเกินไปมันจะทำให้เครื่องดับแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะมาลองดูระบบอากาศดู ลงมือกันเลยครับลุยเลย อ่าขั้นตอนนี้เราก็จะถอดกรองแล้วก็ ถอดปีกผีเสื้อแล้วก็ถอด อ่าท่อ ไอ ดี อ่า ถอดออกหมดเลยครับ นี่ครับกรองยังไม่ใหม่อยู่กรองเพิ่งเปลี่ยนมาครับ เปลี่ยนมาได้ประมาณ เดือนหนึ่ง เราต้องการจะถอดตัวนี้ออกมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ต้องถอดเดี๋ยวผมถอดนี้ออกมาเลย เดี๋ยวถอดกล่องกรองออกมาล้างด้วยจะได้สะอาดสะอาดอ่า ถือโอกาสล้างเครื่องไปในตัว ตัวนี้ ตัวนี้ใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะ ใช้บล็อกเบอร์สิบสอง คลาย ใช้บล็อกเบอร์สิบสองคลายออก แล้วก็ถอดแจ็ค ถอดแจ็ค สองตัว ดูสภาพสิครับท่านผู้ชม เนี่ยดูสภาพสิ จะให้วิ่งลื่นได้ไงดำซะขนาดนี้โอ้ดูดิ ดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวเราก็จะ ล้างตัวนี้แล้วก็ นี่ถอดล้างให้หมดเลยครับ แล้วก็จะล้างตัวนี้แล้วก็ถอดล้าง ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำท่อน้ำเข้ามาเลี้ยง น้ำเข้าน้ำออก อ่ะมาลื้อกันเลย ปัดโธ่ ดูสิครับท่านผู้ชม ดูดิจะให้มันเดินเรียบได้ไง โอ้เละขนาดนี้ ดูสภาพเขาสิ รูข้างในโอ้ สภาพนี้ดูไม่ได้เลย ดูไม่จืดเลย นี่วันนี้เราก็จะไม่ทำอะไรเยอะนะเราจะไล่ระบบอากาศ ถอด แล้วก็ ถอดแหม กองแล้วเตรียมล้าง ดูสภาพเลยเละมาก ประกอบยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวล้างก่อน เละมาก ดูแล้วน่าจะตั้งแต่เป็นรถมาน่าจะไม่เคยถอดล้างนะ ตอนนี้ก็สี่ปาไปสี่แสนแล้ว สี่แสนกว่าๆแล้ว สี่แสนกิโลแล้ว สี่แสนกิโลไม่ใช่ราคารถนะสี่แสนสี่แสนกิโล เยอะมากครับเยอะมาก ดู เป็นทรายเลย เนี่ย รูปออกมาเป็นเม็ดทรายเลย สกปรกมากอะ รถลุยป่าลุยเขา เราก็จะได้นี่นะถังนม ถังนมเมจิ เชือดเลย ได้กระบะล้างแล้ว เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง
น้ำมันน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับน้ำมันแล้วก็ทา เจาะเลยเจาะฝา ถอด เราก็จะรื้อนี่นะรื้อออกให้หมดเลย
วิธีล้างปีกผีเสื้อนะครับล้างถอด ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนล้างปีกผีเสื้อนะครับล้างปีกผีเสื้อเสร็จแล้วก็จะล้างเข่าควายท่อ ไอ ดี ต่อ ล้างเข่าควายท่อ ไอ ดี เสร็จก็ทำการประกอบ เข้าตัวรถนะครับ ก็ก่อนประกอบก็ทากาวตัวที่เข่าควายที่ติดกับเครื่องนะครับทากาวให้เรียบร้อยถ้าไม่ทากาวก็ อาจจะรั่วได้ครับก็เราก็ทากาวให้เรียบร้อยค่อยแปะเข้าไปล็อกน็อตให้แน่นนะครับ อ่า ก็จะล้างยากนิดนึงครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเรียบร้อย ก็ใส่กล่องคืน ก็ใช้เวลาไปประมาณสามถึงสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้รื้อออกเยอะ ก็จะเกะกะนิดนึงครับไม่ได้รื้อคานหน้าออก
ซื้อสายฟ้ามาใส่ที่งามเนาะ
อืม เดี๋ยว อันนี้ข้อเลนะ
ฮะ
มีข้อเล
อืมพอเลย
ประกอบเรียบร้อยครับประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวต้องเอาไปเทส เดี๋ยวไปฟังเสียง เสียงดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวต้องเอาไปลอง เฮ้ยมันได้ผลครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันได้ผลจริงๆไงน่าเห็นปะโหรอบนิ่งมากเลย เดี๋ยวใส่เกียร์ดีนะ อ่าตกมานิดนึงเดี๋ยวก็ขึ้น นี่เกียร์ดีนะ ได้ เบรก ก็ถือว่าดีนะปกตินี่จะดับแล้วนะเนี่ยปุ๊บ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 โอ้แย่มากเลยปกติ อันนี้ปกติมากเลยนิ่งมากเลย เป็นไงครับท่านผู้ชม รอบนิ่งมากเลย ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จ โอ้ดีใจมาก ภารกิจสำเร็จ วันนี้ก็ไล่ระบบ ไอ ดี อ่าระบบ ไอ ดี อากาศไล่อากาศ ถอดล้างให้หมดเลย ทั้งท่อ ไอ ดี ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ระบบระบบอากาศ ระบบออกซิเจน ก็ถือว่าโอเคครับ ภารกิจสำเร็จ อ่าก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ มีคลิปใหม่ๆมา เอ่อ ตัวนี้ก็จะเห็นบ่อยนะครับ เจ้าวีออสไปเยอะเหมือนกันไปเที่ยว ก็ใครอยากดูคลิปท่องเที่ยวก็ฝากช่อง มิสเตอร์หยองอ่ามิสเตอร์หยอง for you มิส มิส M R Y O U N G C U อ่าเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรค for you C U ใครสนใจเรื่องการท่องเที่ยวการแคมปิ้งก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือว่าติดตามเพจ เพจขวัญใจสายเที่ยวเพจยังเป็นขวัญใจสายเที่ยวอยู่ ฝากช่องฝากช่องสวยอากาศฝากช่องอ่าเนี่ยครับก็จะเจอเจ้า วีออส วีออสเก่าๆคันนี้แหละ พาเที่ยวพาท่านผู้ชมออกท่องเที่ยว แวบหน้าแวบหลังช่วงนี้ก็พักก่อนครับโควิดอ่าโควิดเดี๋ยวพักก่อน อากาศมันร้อนด้วยแหละอากาศมันร้อนก็ ยังไงก็ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องช่างทำไปทั่วอ่าช่องนี้นะช่องนี้ช่องนี้ก็เป็นช่องช่างทำไปทั่ว อี อี General อ่า General แปลว่าทำไปทั่ว อี อี ก็คือ Electronic Electric Electrical Electrical อ่า เป็นช่างไฟฟ้านะช่างไฟฟ้าก็ทำไปทั่วแหละทำ รถยนต์รถยนต์ ลองลองดู ไปหาข้อมูลในเว็บแล้วก็ตาม YouTube YouTube หาข้อมูลมาแล้วก็มาลองทำดู ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเคสนี้ถ้าไปหาช่างนะเขาจะไม่ทำงี้เขาจะเปลี่ยนไล่เปลี่ยนไปหมดเลย เปลี่ยนหัวทงหัวเทียน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรประมาณนี้ เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนหัวฉีด แล้วแต่อู่นะบางอู่ดีๆเขาก็จะแนะนำ อะไรที่มันยากๆเขาก็จะเอาไว้ทีหลังนะ ลองดูลองดู โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ